ก็เก็บเงาสีก็สามารถดึงระยะลงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับฟ้าให้ลงไปอีกนะครับ ถ้าใครมีหลายละเอียดต่างๆโดยเงาก็คือสี สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้นะครับเราจะมาวาดภาพด้วยสีไม้แบบนี้กันนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับเริ่มแรกนะครับเราก็เตรียมสมุดวาดภาพให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นภาพที่วาดไปก่อนๆแล้วนะครับ ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะครับ สีไม้ต่างๆนะครับก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาวาดภาพเป็น ภูเขาอกทะลุนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเราก็ต้องติดขอบให้เรียบร้อยเพื่อเป็นเขตกั้นในการ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะวาดภาพนะครับ ก็วันนี้ก็จะใช้ปากกาในการร่างภาพก่อนนะครับ เขาอกทะลุนะครับเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงนะครับถ้าใคร นั่งรถไฟขึ้น จากใต้ไปกรุงเทพนะครับก็จะเห็นนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างภูเขาธรรมดาธรรมดาแต่ว่า ด้านบนของภูเขานะครับจะมีช่อง นี่มีช่องแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็เรียกว่าเขาอกทะลุนั่นเองนะครับ เราก็ร่างภาพด้วยปากกานะครับตามรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เป็นเค้าโครงนะครับ ก็ใช้ปากกาดำร่างไปที่เป็นพวกเงาต่างๆนะครับของภาพ ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างหรือพุ่มไม้เล็กๆน้อยๆต่างๆนะครับ เรื่องภาพพอใจแล้วเราก็จะเริ่มลงท้องฟ้าก่อนเลยนะครับ ครั้งนี้ก็จะใช้สีเทาลงเป็น ก้อนเมฆที่ว่าหนักๆนะครับแล้วก็จะใช้สีฟ้า เกลี่ยลงไปเป็นสีท้องฟ้าซึ่งเว้นสีขาวๆแล้วก็ ที่คิดว่าจะเป็นก้อนเมฆไว้นะครับ ก็เอาสีม่วงนะครับ ลงนิดนึงเพื่อให้มันมีบรรยากาศสีม่วงด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะใช้สีฟ้าที่เข้มขึ้นนะครับดึงระยะของท้องฟ้าให้ลึกลงไปด้านหลังนะครับ ก็ตรงไหนที่เป็นสีฟ้ากระจายนะครับแล้วก็เว้นเป็นสีขาวก้อนเมฆไว้ด้วย แล้วก็เอาสีฟ้าเข้มขึ้นใกล้ๆเคียงกับสีน้ำเงินนะครับเพื่อดึงระยะท้องฟ้าให้ลงไปอีกนะครับ ถ้าใครมีหลายเฉดสีก็สามารถดึงระยะลงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ครับต่อมานะครับจะใช้สีเหลือง นะครับสีเหลืองอ่อนนะครับเก็บ ในส่วนของแสงของ พุ่มไม้ต่างๆที่อยู่บนภูเขานะครับ ก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นแสงของพุ่มไม้ต่อไปนะครับ สีที่เป็นแสงเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือสีเขียวอ่อนนะครับก็ลงไปที่ ใกล้ๆกับสี เหลืองตะกี้นะครับเพื่อให้มันเป็น แสงอีกทอดหนึ่งของพุ่มไม้นะครับดูไกลๆแล้วเป็นพุ่มไม้ที่อยู่ เรียงรายกันไกลๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเอาสีเนื้อนะครับมาลงเป็นรูปภูเขาที่ได้รับแสงนะครับ แล้วก็เป็นเงาก็คือสี เทานะครับลงเป็นเงาจางๆหน่อย แล้วก็สีน้ำตาลนะครับลงเป็นเงาเข้มขึ้นไปอีกทอดหนึ่งของภูเขาที่ไม่มีต้นไม้นั่นเองนะครับเป็นหน้าผา ต่อไปครับเอาสีเขียวมาเก็บต้นไม้นะครับในส่วนต้นไม้ที่มีแสงมากขึ้นนะครับ เมื่อเราเก็บภาพที่มีแสงมากขึ้นจะเห็นได้ว่าภาพของเราก็จะ มี ความสวยงามมากขึ้นนะครับมีแสงที่เด่นชัดมากขึ้นมีเงาที่เด่นชัดมากขึ้นนะครับ ด้านล่างก็เป็นทุ่งหญ้าก็ระบายสีพื้นธรรมดาธรรมดานะครับ ต่อมานะครับก็เอาสีน้ำตาลมาเก็บ เงานะครับของต้นไม้ในระยะที่อยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เงาที่เข้มๆก็ใช้สีดำมาช่วย พอใช้สีดำแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยก็จะเริ่มมีมิติ มีความลึกความตื้นมากขึ้นเลยนะครับ ภาพนี้ก็จะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าให้เหมาะสมกับเวลา เหมาะสมกับคลิปคลิปหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ อันที่จริงแล้วใช้เวลาวาดประมาณ 30 นาทีน่าจะได้นะครับ ก็เก็บเงารายละเอียดต่างๆ ด้วยการใช้สีดำ ด้านล่างนะครับก็จะ นำสีเหลืองสีเขียวอ่อนต่างๆมาผสมเพื่อให้เป็นทุ่งหญ้าที่ดูไกลๆนะครับซึ่งไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ เอาปากกามาเก็บปิดท้ายนะครับรายละเอียดต่างๆ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผู้วาดพอใจสำหรับภาพนี้แล้วครับ นี่เลยครับภาพ เขาอกทะลุนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ มีอะไรติชมนะครับสำหรับอันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ